เจอรถไฟเหรอลูกปินบอกเจอบล็อกรถไฟแล้ว อึดอึดเก่งมากไปเลย
You saved me and my toy. Look at all those
ดูเด็กๆสไลด์กันลงมานะโอ้โห
ของเล่นทุกคนจะเรามาแล้ว พอเป็นคนมานี่
ดูซันตี้จะมาแล้วซันตี้จะ สไลด์ลงมาแล้ว น้ำที่ลูกน้ำที่ค่ะ มาดูกันว่าปินจะทำได้ไหมนะ ตอนนี้ปินกำลังไปเล่นกับเพื่อนๆอยู่นะคะ ดูสิมันมีลมเป่านะเป่าลูกบอลขึ้นไปใช่ไหม โอ้ทำไมบอลมันเยอะขนาดนี้ ปินนี่ไงแม่เจอรถไฟละ รถไฟไงปินที่มันเป็นรางรถไฟไง โอ้ยเด็กๆเอามาเล่นในนี้เหรอคะเอาไปต่อรถไฟไปต่อรางรถไฟกันดีกว่าปะลูกปะ ปินไปแล้วปินจะไปต่อรางรถไฟต่อแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณแม่เจอรางรถไฟเพียบเลยค่ะ ให้น้องปินไปแล้วค่ะเดี๋ยวน้องปินจะไปต่อรางรถไฟนะคะ โอ้เจอรถไฟแล้วไปไหนคะ ไปไหนคะ จะไปหารถไฟเพิ่มโอ้โห สนุกไหมคะ โอ้บอลมันขึ้นอย่างนี้เองนะน้องๆดูสิพี่ๆกำลังโยนลูกบอลขึ้นไปแล้วก็ลมมันก็เป่าขึ้นไปมันก็ขึ้นไปตามรูแล้วก็ ไหลลงมาอย่างนี้เลย
เดินลงน้ำเดินเงี้ยว
โอ้ปินนอนแล้วค่ะปินนอนแล้ว ปินนอนแล้ว <laughs> เอ้ยชอบ หนูปินดึงแม็กขึ้นด้วย ดึงแม็กขึ้นด้วยนะคะคนเก่ง ดูนะว่าปินจะหย่อนแล้วมันจะขึ้นไปได้ไหมนะ อ๋อปินเก็บบอลขึ้นให้พี่เหรอคะ ปินเก็บบอลขึ้นให้พี่เหรอลูก ปินขอพี่โยนขึ้นหน่อยค่ะขอปินเล่นด้วย หมุนเลยลูกหมุนเลยค่ะ หนูปินเอาใส่อันนี้สิลูกนี่ใส่อันนี้ใช่ไหมคะอ๋อนี่ไงมันขึ้นไปแล้วของแม่ขึ้นไปแล้วนะ
ติดนิดหน่อยนะคะบางอัน
อ๋อเหรอคะ
ค่ะบางอันมันจะติดนิดหน่อยอะค่ะ
ขึ้นได้ใช่ไหม
ค่ะมันจะขึ้นไหมคะ
ตอนที่ใส่รูนี้อะค่ะ
ที่อันนี้มันยังไม่เปิด
ต้องกดไฟอะไรไหมคะ อ๋ออย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวจะลองดูก่อน
ถ้า
อ๋
ไม่ขึ้นค่ะไม่
เปิดอันนั้น
อ
ขึ้นไม่ขึ้น
ถ้าเปิดอันเนี้ยจะไม่ติด
ถ้างั้นต้องปิดอันนี้ใช่ไหม อ๋อลมไม่ถึงเหรอคะต้องปิดอันหนึ่งนะน้องๆ
นี่จะต้องดันมันขึ้นไปเลย
แต่น้ำหนักมันก็เยอะ
ปินกำลังจะเอาบอลขึ้นไปข้างบนนะให้มันไปตามรูเลยนะดูน้องๆดู ใส่เข้าไปแล้วก็ต้องแบบว่า ตบมานิดนึง นี่ใช่ไหมโอ้คุณแม่ทำได้แล้ว
ตอนนี้มันกำลังจะขึ้นรถไฟเหาะแล้ว
โอ้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะน้องๆแล้วมันจะออกรูนี้มาแล้ว มาแล้วเห็นไหมคะ มันก็จะมารถไฟตรงนี้แล้วก็หมุนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อหมุนให้มันลง
ต้องปรับระดับอะค่ะต้องปรับระดับ
อ๋อหมุนให้มันขึ้นลงได้เลยใช่ไหม
ค่ะก็คือมันต้องปรับระดับมาตรงนี้ก่อน
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะกระเด้งอะ เราต้อง
อุ้ยปินทำได้ปินผลักเข้าไปเลย
ตรงไหนเต็มแล้วก็
แล้วปินเอาใส่เข้าไปอีกสิลูกมันจะช่วยดัน
หมุนแล้วก็หมุนแล้วก็เอา
แล้วปินเอาอีกลูกหนึ่งใส่เข้าไปเร็ว
ตรงที่ว่างๆอ่ะ
อ๋อค่ะ ไปแล
ส่วนให้ญ่ที่หนูทำหนูจะเน้นตรงว่างๆ
ว ไปแล้วเอาปินเอาใส่อีกลูกโอ้ปินกำลังสนุกเลยนะคะกับการเล่นบอลกับลมนะ แล้วปินเอาใส่ขึ้นอีกลูกเอาใส่อีกค่ะทำตามพี่สอนลูก โอ้พี่ใจดีมากเลยพี่มาสอนวิธีการเล่นให้ปินนะคะ เก่งมาก เอาใส่อีกลูกเอาใส่เยอะๆเลยค่ะ โอ้ยเก่งมากเอาใส่อีกลูกเอาใส่อีก โอ้ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาอีกตัวหนึ่งเข้าไปนะมันก็จะไม่มีตัวที่บังลมนะก็ต้องช่วยกันใส่เข้าไปหลายๆลูกนะอย่างนี้นะคะ
เราต้องเอามือดัน
เอามือดันนิดนึงใช่ไหมคะ
เราห้ามใส่เข้าไปทีเดียวไม่งั้นมันจะ อ้าว
ไม่ขึ้นใช่ไหมมันมีบอลแข็งกับบอลไม่แข็งนะ
ถ้าบอลใหญ่มันก็จะขึ้นง่าย
อ้าว คุณทำอะไรครับ อ้าวทำไมนอนแองแมงอยู่ตรงนี้ครับ สลบแล้วหมดแรงเลยคะอ๋อเล่นบอลหมดแรงแล้ว หนูปินกำลังสนุกนะอยู่ในมุมลูกบอลกับลมนะคะ พี่ใจดีมาสอนปินเล่นด้วย อ๋อสีเหลืองมันไม่นี่ใช่ไหมสีเหลืองมันไม่ขึ้นใช่ไหมคะ มันหนักเกินไปนะบางตัวมันหนักเกินไปมันก็จะไม่ขึ้นตามลม โอ้โห เอาเลยค่ะปินกำลังสนุกใหญ่เลยปินเอาใส่เข้าไปอีกลูก เก่งมาก
แล้วก็หนูสังเกตว่าตัวที่ หนักๆอะค่ะสีมันจะเข้มกว่า
อ๋อใช่ค่ะ
อันนี้เป็นลูกหนักอันนี้เป็นลูกเบาค่ะ
อ๋อ
สีนี้มันจะเข้มกว่าและสีนี้มันจะเบากว่า
นี่ไงอันนี้เป็นลูกเบานี่เป็นลูกหนักตัวนี้ก็จะไม่ลอยใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ลอง
อ๋อ ไอพี่ชายเหรอคะ
น้องชายค่ะ
น้องชาย
อยู่ป.1เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เรียนแบบ
<laughs> อันนี้บอลมันกินบอลมันเบี้ยวอ่ะลูก บอลมันเบี้ยวลูกนี้ขึ้นไหมคะ แตกแล้วลูกมันพังแล้วค่ะ เอาลูกบอลอันนี้ในตะกร้านี้ก็ได้ลูกอันในตะกร้านี้ก็ได้ค่ะเด็กๆสามารถที่จะเอาในตรงนี้นะคะใส่เข้าไปเลยนี่เห็นไหมเห็นพี่ปินทำไหมคะ พี่ต้องดันมันขึ้นไปก่อนลูก จึ๊บ จึ๊บ อ่ะช่วยมันหน่อยอันนี้มันหนักลูก
มาเยอะเหรอ
นี่ค่ะ ไปแล้วโอ้โหอันนี้มันขึ้นช้ามากเลย มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
น่าจะเป็นแรงดันอะ
โอ้ตกมาแล้วตกมาแล้ว แอนคุณแม่จะปรับนะปรับให้มารับบอลต่อไปนะ ใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะ โอ้โห กินสนุกใหญ่เลย โอ้ยน่ารักจังเลยพี่ช่วยค่ะหนูปินหยิบบอลขึ้นมาอีกลูกหยิบบอลขึ้นมาใส่เลย ว้าว
มาใน
เก่งมากเลยค่ะ เอาอีกลูกเอาอีกเลยค่ะ เอาใส่ที่ไปเยอะๆเลย โอเค
น้องหนูเป็นคนสอนยาก
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ